สวัสดีครับ มูลนิธิขอเป็นผู้ให้นะครับ ตอนนี้ เรากำลังจะทำแมสผ้านะครับ ไว้แจกชาวบ้านนะครับ อยู่ในช่วง ระบาดของไวรัสโควิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวเราตัดเอาไปตัดแล้วทำไง เอาไปตัดแบบตัดตัดตัด
ไม่เคยใช้กระดาษเข้าใช้ใต้ตา
ตัดแบบเป็นชิ้นๆก่อน
ไม่รู้ว่า
อ๋อนี่เก็บ
เอาเข็มกัดเลย
หมุดล็อกเลย
เดี๋ยวเราตัดแบบให้ไล่ชิ้นแล้วก็กัดให้เต็มเลย
อืม
แล้วก็ตัด คนที่เลื่อยจะได้มีงานทำ เดี๋ยวกัดก่อนใช่ไหม
คนที่ว่างแทนที่จะนอนก็ไม่ได้นอนแล้ว
ได้มีงานทำ
ใครไม่มาวันนี้นะจะเสียใจ
เนี่ย
เนาะ
เวลากัดต้องดูด้วยว่าข้างล่างแล้วมันติด มันหลุดหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าหลุดเดี๋ยวมันเสียเลยใช้ไม่ได้
นี่
พับผ้าวันนี้
ทาบก่อนแล้วก็เอาเข็มหมุดปักไว้
ต้องดูว่า
แล้วก็มาตัด
เอาเน้นต้องวางฟางผ้าอะไรผ้าไหม
นี่ต้องวางแนวนี้
แนวผ้าด้วยนะ
เพราะว่าเราจะต้องให้ผ้าเนี่ยยืดแล้วเวลาเราใส่แล้วผ้ามันจะได้ยืดใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวที่อยู่ใต้เนี่ย
นั่นเราจะได้
ตรงนี้เป็นแนวใส่ข้างบน
ใช้จักรเย็บได้
ถ้าไม่งั้นไม่ได้ตึง
โรคนี้ไอ้โรคเนี้ยมันติดกันได้ทางไหนบ้าง
การสัมผัส
การสัมผัส
ไอจาม
ไอจามใส่กันยืมตังกันนี่ไม่ติดกันใช่ไหม
ติดค่ะตังกับตัวดีเลยอ่ะ
อุ้ย จางกับตัวติด
ติดหลายอย่างด้วย
โอ้ติดอะไร โอเคงั้นแสดงว่ายืมตังนี่ร้ายแรงกว่า
แรงกว่า
เอาบินนะได้บิน
แม้นกันตั้งตังมันเอาไปตากแดดใช่มันซัก
เฮ้ย อันนี้
นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนตอนเย็บอีกทีนะครับ
เท่าที่หนูถนัด
ครับเราก็มาดูขั้นตอนการเย็บ
เดี๋ยวได้เยอะ ถ้าเครื่องมันจะตัดง่าย เมื่อเช้าเซอร์เวย์ ตลาดอูทอง
อันนี้ทำไงหนูก็ปิ้นแล้วก็ใส่
ใช่
เดี๋ยวเราใส่เชือกแล้วก็
เนี่ย
อ๋อนี่
รีดแล้วก็รีดอย่างเงี้ยเหรอรีด
เสร็จแล้วบางส่วนใช่ไหมครับ นี่เราทำประมาณ 200,000 ชิ้น
อาจารย์แล้วแจกเฉพาะลูกศิษย์ใช่ไหม200,000 ชิ้น
อ๋อแจกชาวบ้านครับ
อ๋อแจกชาวบ้าน
ครับ
ลูกศิษย์ปล่อยให้ติดเชื้อไปก่อน
ใช่ ลูกศิษย์ไม่ได้กังวลเรื่องโควิด กังวลเรื่องหนี้มากกว่า
อาจารย์
เดี๋ยวตัดโครงลวด
ดูลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยใส่แมสกันเลยมีน้องเมฆ
คือ ทุกยุคนะครับ ยุคก่อนก็ตามก็จะมีพวกอะไรนะโรคห่าใช่ไหมอหิวาอะไรเงี้ย มีโรคระบาดทุกยุคแหละมันก็มีตายกันมั่งรอดกันมั่งเราก็มาวัดดวงกัน ถ้าเราทำดีขนาดนี้ยังจะตายก็ให้มันตายเถอะ
ข่าวตาย
มันไม่ใช่โรคระบาดเป็นโรคไร้บาด
ไล่บ้านนะ
ไม่ใช่โรคระบาดเป็นโรคไร้บาดเลย
โรคใช้ตังค์ทั้งนั้นเลย
หลักมือหลักแรง โรคไร้บาด
อันนี้สวยนะ ผ้าสีสวยดีนะครับ
ของกลับของกลับ พี่ส้มสวย กลับแล้ว
โอ้แล้วนี่
กลับแล้วใส่ยาง
ลายสก๊อต
เลือกใส่ยาง ใส่ทีเดียว
กลับแล้วได้ใส่ยา
ต้องใส่ตอนเรา
นี่ครับเดี๋ยว ให้ดูอีกที ตอนไปแจกแล้วกันครับ